สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ แปด พฤษภาคมนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับ ก่อนอื่นดูเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ย ตลาดปิดเร็วนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญของอเมริกานะครับ Memorial Day นะครับ ตลาดมันก็จะปิด หลังเที่ยงคืนไปนิดหนึ่งเที่ยงคืนสิบห้านะครับ แล้วก็เปิดวันทำการใหม่ก็ปกติ นะครับ แต่สังเกตว่าเมื่อวานเนี่ยวอลุ่มมันก็อาจจะไม่มากนะครับ แต่ว่า กราฟก็เคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะ นะครับ เมื่อวานเนี่ยถ้าเรา มองเมื่อวานเนี่ยครับ ก็มีการ ราคามันก็มีการยก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานก็ทำราคาไว้ ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะแต่ว่าพอท้ายๆตลาดที่ตลาดปิดเนี่ยมันก็มีย่อลงมานะครับ เช้าเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบสะสมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขยายกราฟกันดูนะไปขยายว่าตอนนี้ pattern มันอยู่ตรงไหน นะครับ เดี๋ยวดูคำถามพวกเราเช้านิดนึงครับ เมื่อเช้าเนี่ย มันจะมีตัวเลขอ้อมๆมาจากออนล่าออสเตรเลีย ซึ่งมันสะท้อนไปแล้วนะ นะครับ ผมก็พยายามดูอยู่ว่ามันจะมีผลมากเป็นผลน้อยนะตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทีนี้ ที่บอกว่าคนถือหน้า buy นะครับ ต่ำกว่า สอง สาม สี่ หก พอถือดูได้นะ นะครับ ก็ยังมองว่ายังพอถือดูได้นะครับ คนถือตอนแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ คนถือหน้า buy ต่ำกว่า สองสามห้าศูนย์ ยังพอถือได้นะครับ เป้าหมายคาดว่ายังพอขึ้นมาทาง สองพันสามร้อยหกสิบสาม หกสิบห้า นะ เดี๋ยวเรา confirm แนวโน้มกันอีกทีว่ามันยังมองเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ คุณ เอฟ บี Coffee นะครับ ก็ ถามว่าถ้าลงมา ห้าสิบ ห้าสอง พอ buy ได้ไหม ก็จริงๆก็พอได้นะครับ แต่ว่า มันจะไกล stop loss ไปแล้วนะครับ จริงๆเราเมื่อวานเราเราไม่ได้ buy ตรงนี้นะ นะครับ แต่ว่ามันขึ้นมาพอสมควรนะครับ ถ้าย้อนไปดูเมื่อวานเนี่ยไม่ buy มาตั้งแต่โซน อ่าโซนของสองเก้าเนาะสองสามสองเก้า สองเก้าสามหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเราถือตรงเนี้ยเราเราเราถือได้ แต่ว่าถ้าเรามา buy ตรงนี้ก็ให้เข้าใจว่าเรามา buy เอาในจุดที่เราไม่ได้เปรียบมากนะ แต่ถามว่าพอกำไรไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกราฟล่าสุดกันนะครับ กราฟล่าสุดดูบน อ่า เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ก่อนอื่นเราสลับไปดูดอลลาร์ index นิดนึงนะ ดอลลาร์ index มัน แรงขายมันมีนะครับ นะครับ ก่อนหน้านี้เขามีการลักษณะเขาเป็นการ sideway up เนาะ sideway up เสร็จเมื่อวานเริ่มขายมาแล้วก็เด้ง เมื่อเช้านะครับ แล้วก็เหมือนจะขายมาใหม่ คิดว่าดอลลาร์มันน่าจะย่ออีกนะครับ ผมใช้ Fibo Expand นะ อันนี้นะ เมื่อกี้ผมคลิกสามจุดนะครับ คลิก High ก่อนนะ แล้วก็คลิก Low อันนี้เป็น High ศูนย์อันนี้ Low หนึ่งนะ High สองที่เด้งเนี่ย ผมคิดว่ามันจะลงทางนี้นะ อ่า มันอาจจะเป็นการย่อก็ได้ครับ แต่ว่าดูแล้วเนี่ย pattern มันน่าจะลงมาก่อน พอลงมาเนี่ยโอกาสถึงร้อย ร้อยสี่จุดสองห้า ถ้าเราเห็นว่า ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ปรับลงมาทางนี้นะ อาจจะบอกว่าดอลลาร์มันอ่อนนะ นะครับถ้าดอลลาร์อ่อนเนี่ยก็เป็นไปได้อยู่ XAU มันน่าจะเด้งไปต่ออีกนิดนึง ก่อนจะพักนะ ทีนี้ถ้ามันลงมาจริงๆแล้วมันมีเด้งจากตรงนี้ดอลลาร์เด้งอย่างนี้ XAU มันอาจจะย่อมาเดี๋ยวเราเราสลับไปสลับมาดูแล้วกันนะเดี๋ยวประเมินไปทีละชั่วโมงนะครับ เห็นดอลลาร์มันเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญนะครับ XAU ก็น่าจะมีนัยสำคัญเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราก็จะดูไปคู่กันดีเลยนะครับ เราไปดู XAU ตอนนี้ฮะ XAU ตอนนี้ก็ เอาจริงๆในสี่ชั่วโมงมันก็เหมือนจะถอดไส้บนไส้ล่างเนาะเหมือนจะเป็น doji นะครับ เดี๋ยวต้องไปซูมดู time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนนะ หนึ่งชั่วโมงภาพของเมื่อวานคือตรงนี้ ยก high ยก low ใช่ไหมไปย้อนดูรูปเตียง นะครับเมื่อวานเนี่ยมองว่ามัน อ่า pattern มันน่าจะเป็นยก high ยก low ขึ้นมานะครับ มาทางหกศูนย์ หกสอง แปดอ่ะเดี๋ยวว่าได้ดูว่า ทำไมมองแบบนั้นนะ ก็เห็น pattern มันเป็นการ ยก high ใช่ไหมย่อทำ low แล้วก็ new high ไปพอผ่าน high ไปเนี่ยมียก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เห็น low มันยังยกอยู่ก็ยังพอมองได้ว่ามันมีโอกาสจะขึ้นไปก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราใช้ Fibo นี้นะ expand นะครับ อันดับแรกเนี่ยต้องคลิก ต้องคลิกตำแหน่งแรกก็คือกำหนด low ก่อนใช่ไหมครับ high แล้วก็ low ที่ยกนะตอนนี้ทิศทางมัน high ทางนี้ high สาม นะครับเมื่อกี้ผมใช้ Fibo นี้นะครับเราก็คลิก low ก่อนครับ แล้วก็คลิกที่ high นะ ลากมาวาง low ที่มันยก นะครับ Fibo ศูนย์ด้านล่างนะ Fibo ร้อยจะวิ่งข้างบน นะครับแล้วก็เมื่อเขายก high ยก low เมื่อเขา new high ไปอันนี้ยืนยันว่าเขาจะขึ้นพอขึ้นเนี่ยมันจะมี pattern มันอยู่ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high เมื่อเช้าย่อมานิดหนึ่ง ย่อแล้วก็ยังเห็นว่า low มันยกอยู่ นะครับให้ให้สังเกตตรงนี้นะครับถ้าในกลางวันเนี่ยไม่ทำ low ต่ำกว่านี้ สี่สิบเก้าเนี่ยนะครับความน่าจะเป็นว่าในกลางวันน่าจะพอไต่ๆขึ้นมาทางนี้ได้ นะครับถ้าขึ้นมาต่อคาดหวังว่าจะขึ้นมาทางหกสิบนะครับหกสิบสองนะครับไกลกว่านั้นมีหกสิบห้าบวกนะ นะครับแต่ว่าห้ามทำ low ต่ำกว่านี้นะเพราะว่าทำ low กว่ามัน pattern อาจจะเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวผมถ้ามุมมองเปลี่ยนก็อีกทีอัปเดตทีแต่เบื้องต้นมีโอกาสอยู่นี่อยู่เดี๋ยวผมจะเขียน ละเอียดขึ้นแล้วกันเนาะ อันดับแรกนะครับเห็นเขายก high ยก low วัดเป้าหมายขึ้นไปแล้วนะครับถ้าอย่างง่ายก็คือเราจะตีตัวเส้น นอนนะครับไล่กับชันไว้ นะครับไล่ไปทีละ low ก็ได้ครับ นะถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ก็ยังพอเป็นย่อก็จะขึ้นมาใหม่ได้นิดนึง นะครับถ้าตรงนี้สมมติฐานคือ low ศูนย์นะอันนี้เป็น high หนึ่งนะครับอันนี้เป็น low สอง นะครับแล้วก็มียก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้ายังไม่ทำ low ใหม่คาดหวังว่าอันนี้เป็น high สาม high สามมีโอกาสจะวิ่งมาสองโซนหลักๆก็คือ โซนประมาณหกสิบมาถึง หกสิบเจ็ดอ่ะเขียนเป็น ตัวเลขกันนะหกสิบ หกสิบสอง นะครับหกศูนย์ หกสอง นะครับแล้วก็ไกลกว่านั้นมีหกสิบห้าบวก นะครับในกรณีที่มันเป็นยืดมากกว่านั้นมันจะวิ่งมาโซนเจ็ดสิบห้าได้เลยแต่เอาคาดหวังแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ XAU เอช หนึ่ง นะครับ ก็มองว่ามันมีโอกาสจะ ย่อๆแล้วก็ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้แนวโน้ม นะครับแนวโน้มมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อ confirm เมื่อหลุดหัวที่ลงมานะ ถ้าหลุดสี่สิบเจ็ดนั้นเนี่ยมีโอกาสจะลง นะครับก็เรียกว่ามีโอกาสเปลี่ยนแนวโน้มนะ อ่าจะเขียนว่า ลงแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวถ้ามัน pattern มัน confirm ว่ามันจะลงเดี๋ยวต้องกลับหน้าเป็น sell นะครับเดี๋ยวเราหาจังหวะอีกทีแต่ตอนนี้มันมีโอกาสแบบนี้อยู่ นะครับแล้วก็ ถ้าหลุด low นี้ชัวร์ครับผมแน่นอน ตรงนี้ถ้าตรงนี้อาจจะเป็นย่ออยู่นะ ถ้าถ้าเป็นตรงนี้อาจจะเป็นการย่อลึกนะ นะครับย่อลึกก็ยังมีโอกาสเด้งกลับแต่ถ้าหลุดตรงนี้คือลงนะครับ ตอนนี้มันลังเลอยู่ว่าเราจะ sell เลยหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามัน รอก่อนดีกว่า รอแป๊บหนึ่งนะถ้าเห็น pattern ชัดผมอัปเดตทีละกัน นะครับ XAU นะครับถ้า ยัง ย่อไม่หลุด นะครับ สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับ ยังพอ มองว่าเป็นย่อนะครับ เพื่อ ไปทางนะสอง สาม หก ศูนย์ หก สองบวกได้ก่อนนะ นะครับทีนี้ถ้านะราคานะครับระหว่างวัน หลุดนะครับ สอง สาม สาม ศูนย์เนี่ยมุมมองจะเป็นลงนะ นะครับอัปเดตแนวโน้มกันทีละชั่วโมงแล้วกันนะครับ อ่าผมลืมไปนิดหนึ่งนะครับเราเรามี อ่าอีเวนต์อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูที่ Forex Factory นะ นะครับวันนี้ มันเป็นวันเทรดปกตินะครับมีอีเวนต์อะไรที่เกี่ยวกับ ยู เอส ดี โดยตรงบ้างนะ ก็ตอนสามทุ่มนะครับมีสามทุ่มมี ซี บี Consumer Confidence นะตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์จะเป็นบวกกับดอลลาร์นะครับ แล้วก็ สองทุ่มมี Impact รองลงมานะ เอส แอนด์ พี ซี เอส Composite นะ ตัวเลขที่สูงกว่าจะมองเป็นบวกกับดอลลาร์นะครับถ้าตัวเลขต่ำกว่ามองเป็นลบนะครับก็จะเป็นบวกกับ XAU แทนนะ เดี๋ยวให้มันสะท้อนภาคบ่ายไปนะมีอ่ะมีมีแทรกมานะมีของ อ่า Member โอ เอ็ม ซี นะครับอันนี้เป็นคำพูดนะมากลางวันด้วยครับ เป็นคำพูดของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับก็มีผลกับ ยู เอส ดี นะครับเดี๋ยวถ้ามันมีผลยังไงผมอัปเดตทีแล้วกันนะครับในช่วงเวลาเดียวกันก็จะมีอ้อมๆมาจากสกุลสวิตฟังด้วยนะครับถือโอกาสดูไปพร้อมกันถ้างั้นเดี๋ยวตอน สิบเอ็ดนาฬิกาเราดูทีนะครับ นะครับ Impact ระหว่างวันนะครับมีสองช่วงนะหลักๆนะครับคิดว่านะ นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านะครับ ห้าสิบห้า มีอีเวนต์สำคัญเนาะ นะครับหลักๆประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวถ้าช่วงไหนมันมีอะไรแทรกเดี๋ยวค่อยค่อยอัปเดตกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่ผิดพลาดอะไรเราก็จะดูทีละช่วงนี้นะครับดูทีละชั่วโมงแล้วก็ดูตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้า นะครับแล้วก็พักค่ำไปดูตอนสองทุ่ม สามทุ่มนะครับค่ำเรามีคลิปหนึ่งนะครับน่าจะเห็นอะไรชัดกว่านี้นะครับ สมาชิกติดสถานะราคาไหนพิมพ์ไปหน่อยนะครับมันมัน ในกรณีที่ ตัวเลขมันไม่มากเนี่ยนะครับมันกราฟมันอาจจะไซด์เวย์ซึ่งบางทีมันอาจจะไปในทางที่เราติดนะครับอาจจะได้ปรับพอร์ตราคานะครับไอเดีย XAU ภาคกลางวันสวัสดีครับ